อดกะทินะคะ ก็สนุกสนานไปค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะ ก็หากิจกรรมทำกันค่ะ เผาข้าวหลามกะทินะคะ ก็สนุกสนานไปค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะ ก็หากิจกรรมทำกันค่ะ เผาข้าวหลามคนดังค่ะ ดังเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาย่างข้าวหลามกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะนิยมทำก็ก่อไฟย่างข้าวหลามก็คุยกันไปค่ะ ตอนนี้นี่ข้อยาวค่ะ ข้อยาวมากๆเลย อันนี้เราเป็นกะทินะคะ น้ำเอ่อมะพร้าวนะคะ เราจะใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ก็ก่อไฟย่างข้าวหลามก็คุยกันไปค่ะ ตอนนี้ข้าวหลามกันในหน้าหนาวค่ะ แล้วก็ไม้ไผ่ก็จะมีที่เขาตัดมาเยอะก็จะในช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้าหน้าธรรมดาเปลือกหนาค่ะ กลัวข้าวจะไม่สุก ก็เลยเอาย่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันไหนที่สุกแล้ว นี่ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนเหนือเขาจะชอบกินค่ะ ก็คือใส่ข้าวธรรมดาค่ะ เขาบอกอร่อยดี ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวหลามด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ กะทิเนาะ ก็เลยทำเป็นกะทิ ส่วนอันธรรมดาก็มีอยู่ค่ะ แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกรอกข้าวรอก็กรอกรอไปแล้วค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวหลามด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวหลามด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ กะทิเนาะ ก็เลยทำเป็นกะทิ ส่วนอันธรรมดาก็มีอยู่ค่ะ เปลือกหนาค่ะ กลัวข้าวจะไม่สุก ก็เลยเอาย่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันไหนที่สุกแล้ว นี่ข้าวหลามกันในหน้าหนาวค่ะ แล้วก็ไม้ไผ่ก็จะมีที่เขาตัดมาเยอะ ก็จะในช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้าหน้าธรรมดา แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกรอกข้าวรอก็กรอกรอไปแล้วค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวหลามด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกรอกข้าวรอก็กรอกรอไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กะทิเนาะ ก็เลยทำเป็นกะทิ ส่วนอันธรรมดาก็มีอยู่ค่ะดาเขาก็ไม่นิยมทำกินกันค่ะ อันนี้ก็มีแผนก แผนกย่าง <laughs> แผนกย่างข้าวหลาม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวหลามกันในหน้าหนาวค่ะ แล้วก็ไม้ไผ่ก็จะมีที่เขาตัดมาเยอะก็จะในช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้าหน้าธรรมดาก็เลยต้องมาหยอดกะทิตามตูด นี่ค่ะ ก็ช่วยกัน สามสาว สามสาวพากันช่วยกันหยอดเขาเรียก เออข้าวหลามธรรมดาค่ะ เขาจะนิยมกินกันมากกว่ากินกะทิค่ะ แต่วันนี้เราอยากกิน แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกอกข้าวรอก็กอกรอไปแล้วค่ะ ข้าวหลามกันในหน้าหนาวค่ะ แล้วก็ไม้ไผ่ก็จะมีที่เขาตัดมาเยอะก็จะในช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้าหน้าธรรมดาเปลือกหนาค่ะ กลัวข้าวจะไม่สุก ก็เลยเอาย่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันไหนที่สุกแล้ว นี่คนดังค่ะ ดังเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาย่างข้าวหลามกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะนิยมทำเขาเรียก เออข้าวหลามธรรมดาค่ะ เขาจะนิยมกินกันมากกว่ากินกะทิค่ะ แต่วันนี้เราอยากกิน แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกอกข้าวรอก็กอกรอไปแล้วค่ะ นี่ข้อยาวค่ะ ข้อยาวมากๆเลย อันนี้เราเป็นกะทินะคะ น้ำเอ่อมะพร้าวนะคะ เราจะใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกอกข้าวรอก็กอกรอไปแล้วค่ะ กะทิเนาะ ก็เลยทำเป็นกะทิ ส่วนอันธรรมดาก็มีอยู่ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนเหนือเขาจะชอบกินค่ะ ก็คือใส่ข้าวธรรมดาค่ะ เขาบอกอร่อยดี ก็ก่อไฟย่างข้าวหลามก็คุยกันไปค่ะ ตอนนี้ทอดกะทินะคะ ก็สนุกสนานไปค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะ ก็หากิจกรรมทำกันค่ะ เผาข้าวหลาม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินเร็วเนาะ แล้วก็จะมืดเร็วค่ะ แล้วก็ยังย่างไม่สุกอยู่นะคะ เพราะว่าข้าวหลามเขาทอดกะทินะคะ ก็สนุกสนานไปค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะ ก็หากิจกรรมทำกันค่ะ เผาข้าวหลามค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวหลามด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เปลือกหนาค่ะ กลัวข้าวจะไม่สุก ก็เลยเอาย่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันไหนที่สุกแล้ว นี่เขาเรียก เออข้าวหลามธรรมดาค่ะ เขาจะนิยมกินกันมากกว่ากินกะทิค่ะ แต่วันนี้เราอยากกิน วันนี้ทำข้าวหลามกันค่ะ มาทำข้าวหลามด้วยกันค่ะ อันนี้ก็พี่เขากรอกข้าวลงไปแล้วนะคะหลามก็ดีนะคะ ได้ผิงไฟไปด้วย กระบอกข้าวหลาม แต่กะทิยังไม่ได้มาถึง <laughs> คนไปซื้อกะทิยังมาไม่ถึง คนกรอกข้าวรอก็กรอกรอไปแล้วค่ะ เปลือกหนาค่ะ กลัวข้าวจะไม่สุก ก็เลยเอาย่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันไหนที่สุกแล้ว นี่นี่ข้อยาวค่ะ ข้อยาวมากๆเลย อันนี้เราเป็นกะทินะคะ น้ำเอ่อมะพร้าวนะคะ เราจะใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปค่ะ มีอยู่หนึ่งกระบอก อันนี้เป็นแผนกกรอกนะคะ กรอกข้าว กรอกกะทิ เราก็มีแผนกก่อไฟค่ะ นี่ค่ะ เป็นกะทิเนาะ ก็เลยทำเป็นกะทิ ส่วนอันธรรมดาก็มีอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มีอยู่หนึ่งกระบอก อันนี้เป็นแผนกกรอกนะคะ กรอกข้าว กรอกกะทิ เราก็มีแผนกก่อไฟค่ะ นี่ค่ะ เป็นนี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินเร็วเนาะ แล้วก็จะมืดเร็วค่ะ แล้วก็ยังย่างไม่สุกอยู่นะคะ เพราะว่าข้าวหลามเขาเขาเรียก เออข้าวหลามธรรมดาค่ะ เขาจะนิยมกินกันมากกว่ากินกะทิค่ะ แต่วันนี้เราอยากกินทอดกะทินะคะ ก็สนุกสนานไปค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะ ก็หากิจกรรมทำกันค่ะ เผาข้าวหลามมีอยู่หนึ่งกระบอก อันนี้เป็นแผนกกรอกนะคะ กรอกข้าว กรอกกะทิ เราก็มีแผนกก่อไฟค่ะ นี่ค่ะ เป็นก็ก่อไฟย่างข้าวหลามก็คุยกันไปค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องมาหยอดกะทิตามตูด นี่ค่ะ ก็ช่วยกัน สามสาว สามสาวพากันช่วยกันหยอดก็ก่อไฟย่างข้าวหลามก็คุยกันไปค่ะ ตอนนี้ดาเขาก็ไม่นิยมทำกินกันค่ะ อันนี้ก็มีแผนก แผนกย่าง แผนกย่างข้าวหลาม กะทิเนาะ ก็เลยทำเป็นกะทิ ส่วนอันธรรมดาก็มีอยู่ค่ะแล้วก็ยาวๆค่ะ เทน้ำกะทิลงไปก็ เมื่อไหร่จะเต็มก็ไม่รู้เนาะ ก็บอกยาวมากเลยค่ะ ไม้ไผ่ที่คนดังค่ะ ดังเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาย่างข้าวหลามกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะนิยมทำบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินเร็วเนาะ แล้วก็จะมืดเร็วค่ะ แล้วก็ยังย่างไม่สุกอยู่นะคะ เพราะว่าข้าวหลามเขา แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนเหนือเขาจะชอบกินค่ะ ก็คือใส่ข้าวธรรมดาค่ะ เขาบอกอร่อยดี เขาเรียก เออข้าวหลามธรรมดาค่ะ เขาจะนิยมกินกันมากกว่ากินกะทิค่ะ แต่วันนี้เราอยากกินค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ มากินข้าวหลามด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุก